วัสดีครับบริษัท Jia รักษานะครับวันนี้เราจะมาใส่คลิปให้ดูนะครับขึ้นคลิปตัวนี้ต้องติดกับคอหุ่นครับเพื่อให้หุ่นตัวนี้เนี่ย หัวได้ไม่ขยับนะครับไม่ได้ไม่หลุดจากตัวหุ่นนะครับโอเคเอาละคลิปที่มีทั้งหมดด้านซ้ายก็ด้านขวานะครับมันจะเขียนชัดเจนครับ L กับ R นะครับ R แล้วก็ L โอเคนะครับก็ด้านขวากับด้านซ้ายของตัวหุ่นนะครับผมจะใส่ให้ดูทีละอันนะครับว่าใส่ยังไง โอเคนะครับแล้วก็พลิกตัวหุ่นมาด้านข้างเห็นไหมครับตัวคลิปตัวนี้จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ นะครับอยู่ลักษณะแบบนี้ดังนั้นนะครับณเวลาใส่นะครับให้ตัวให้เอาด้านรูนะครับใส่เข้าไปในตัวหุ่นก่อน แล้วข้างหลังครับค่อยคลิกติดกับด้านหลังของตัวของคอหุ่นนะครับ นะครับ กระดังปึ๊บนี่เรียบร้อยแล้วครับด้านขวาต่อไปเป็นด้านซ้ายครับ ด้านซ้ายก็เช่นเดียวกันครับก็หันด้านนี้ก่อนนะครับใส่เข้าไปก่อนแบบนี้ เห็นไหมครับ สุดมาก โอเคแล้วก็ตัวนี้คลิปเข้าไปด้านหลังครับ ปึ๊บล็อกเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็เป็นล็อกคอหุ่นครับไม่ให้หุ่นตัวนี้เนี่ย นะครับมันขยับได้ครับคอก็จะแน่นขึ้นนะครับโอเคส่วนขั้นตอนการถอดนะครับดูขั้นตอนการถอดนะขั้นตอนการถอดก็เหมือนเดิมครับเราก็เอาตัวนี้ครับ เราถอดให้จับตอนด้านไอ้ตุ๊กปุ่มที่มีขึ้นมาตรงนี้นะครับเห็นปุ่มมันไหมครับปุ่มตัวด้านนี้ ดึงเข้ามาตรงๆครับติ๊กมันก็จะหลุดเลย อีกครั้งก็เช่นเดียวกันครับ กดดังปิ๊กก็จะหลุดเลย โอเคนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนวิธีการสาธิตการใช้คลิปของตัวหุ่นนะครับขอบคุณครับ